ครับ <coughs> วันนี้แมมมอธก็มาเล่น ทาร์ซาน Adventure นะครับ ด่านแรก เป็นการโหนสลิง ถึงแล้วไปถึงบนแล้วตอนนี้สาธิตจากเจ้าหน้าที่ ครับ ก็ก็จะไปลงแล้วก็ไปรอที่ปลายทาง นะครับ เพื่อจะไปรับเด็กๆไปแล้ววันนี้แมมมอธมากับนักขวัญ ขวัญขวัญเรือน อ่าต่อไปจะเป็นใคร อืมรอแล้วครับมอสกับนักขวัญ มอสเสื้อขาว นักขวัญกับแมมมอธ อืม อ่าแมมมอธก่อนนะครับโอ้ ใจกล้ามากเลย มาแล้วกำลังใจล้นหลาม จากแม่จากครูเอ มอส มานะครับเรามาดูครับว่าแม่มอสจะกล้าไหม อ๋อ อืมไปแล้วเจ้ากล้าหรือไม่ครับ เรามาดูกัน ไปแล้วนักขวัญก็ให้กำลังใจอยู่นะครับ ไปไหมไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปนะครับจะกล้าไหมครับตอนนี้ยังไม่กล้าครับ เรากำลังใจล้นหลามทั้งแม่ทั้งครูเอ ทั้งนักขวัญและพี่ก็อยู่ ไปแล้ว เก่งมากเลยไปแล้วครับแมมมอสไปแล้ว ไปแล้วแมมมอสไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ผ่านไปได้ด้วยดีครับแมมมอส ต่อไปก็ ตานักขวัญ มาเป็นนักขวัญแล้วก็ พี่เจ้าหน้าที่นะครับ จะตามไปแม่หมอแล้วก็ไปด่านต่อไป <coughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วนะขวัญ จบไปสถานีแรก บ๊ายบายครับ